ถ้าพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นในกรุงเทพมหานครเองมีหลายชุมชนนะครับที่รวมกลุ่มกัน ประกอบ ธุรกิจรวมไปถึงกิจการต่างๆนะครับเช่นที่ชุมชนทุ่งรวงทองพัฒนาแบนชโดที่เขตคลองสามวาที่นี่รวมกลุ่มกันนะครับทำอาชีพนวดแผนไทยหลังจากได้รับการฝึกอบรมจากภาคเอกชนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังขาดการสนับสนุนอย่างเต็มที่ในเรื่องของสถานที่ แล้วก็ตลาดนะครับ ที่ชุมชนทุ่งรวงทองพัฒนาแบนชโดเขตคลองสามวามีการรวมกลุ่มกันของแม่บ้านในการทำอาชีพนวดน้ำมันเพื่อสุขภาพขึ้นโดยมุ่งหวังจะสร้างรายได้และอาชีพเสริมให้กับชาวบ้านและผู้ว่างงานในชุมชน นางสุกันดาสมมินประธานชุมชนเล่าว่าเดิมทีชาวบ้านในชุมชนนี้ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปเช่นเย็บเสื้อผ้าตามใบสั่งจากโรงงานซึ่งแต่ละเดือนก็มีรายได้ไม่สม่ำเสมอดังนั้นตนจึงพยายามที่จะหาช่องทาง เข้าช่วยเหลือลูกบ้านให้มีรายได้ที่มั่นคงกว่าที่เป็นอยู่ และได้รู้จักกับอาจารย์พรสิทธิ์สวงสุรัตกุลอาจารย์ประจำสถาบันการนวดแพทย์แผนไทยจึงได้เชิญให้เข้ามาอบรมวิชานวดน้ำมันเพื่อสุขภาพให้แก่ชาวบ้านผู้สนใจจนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้และกลุ่มแม่บ้านที่ผ่านการอบรมก็ได้นำวิชาที่เรียนรู้มา รวมกลุ่มเปิดซุ้มบริการนวดเพื่อสุขภาพอย่างเป็นรูปธรรม ที่ห้างสรรพสินค้าพาต้าปิ่นเกล้าโดยเริ่มเปิดให้บริการมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามแม้ว่าโครงการนี้ดูเหมือนจะดำเนินการไปด้วยดีนะครับแต่ปัจจุบันทางกลุ่มกำลังประสบปัญหาในเรื่องของสถานที่ตั้งของซุ้มบริการ ที่อยู่ห่างไกลจากชุมชนมากนะครับทำให้รายได้ที่ได้รับมาคนละ 200-300 บาทต่อวันนั้น ไม่คุ้มค่ากับการเดินทางที่ต้องเสียไปนะครับ ซึ่งการเดินทางไปกลับก็คนละ 98 บาท ซึ่งทางกลุ่มก็พยายามที่จะหาสถานที่ตั้งให้อยู่ภายในพื้นที่เขตคลองสามวาโดยมุ่งหวังจะผลักดันให้เป็นหนึ่งอาชีพของหนึ่งชุมชนนะครับจึงอยากขอการสนับสนุนจากทางสำนักงานเขตคลองสามวาให้เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการจัดหาสถานที่ตั้งและการส่งเสริมอาชีพในชุมชนเพื่อที่จะได้สร้างรายได้ที่มั่นคงต่อประชาชนอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
ก็อยากพัฒนาให้คนในชุมชน มีสถานที่ทำ โดยไม่ต้องว่ามาทีเราก็หาของมาไม่มาทีเราก็เอาของเข้าไปเก็บเงี้ยเราอยากจะมีห้องสักห้องนึงทำของเราประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้ เราก็อยากจะ ให้ช่วยมาดูแลเราบ้างในการเนี่ยศูนย์สุขภาพเราเนี่ยดูเด็กฝาก็ยังไม่เรียบร้อยอะไรประมาณเนี้ยแต่การนวดของเราอ่ะพี่ตั้งใจว่าอยากจะทำเรื่อยๆไปจนกว่าว่า จะมีคนมาช่วยสนับสนุนเรา จนเป็นอย่างที่น้องว่าอยากเป็นโอท็อปของชุมชนไหม พี่อยากเป็นทำของโอท็อปค่ะ